ก็ต้องขอกราบสวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับเนาะวันนี้ผมก็จะมาทำการแจกโค้ดนะครับโค้ดเอามาจากไหนนั่นหรือเอามาจากช่องวอลแคนผมเองนะครับเนาะ ก็คือช่อง พี เจ ที พี อี นั่นเองนะครับอย่าลืมไปติดตามทั้งทั้งช่องผมแล้วก็ช่อง หัวหน้าแคนผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะ โค้ดนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมก็อาจจะรีบนิดหนึ่งนะทุกคน โค้ดนี้ก็อาจจะไม่แรงสักเท่าไหร่แต่มันก็คุ้ม แต่มันก็ได้ฟรีอะนะทุกคนเออถึงจะสามวันก็ได้ฟรี หน้าปกยังไงก็บอกท่านผู้ชมแล้วว่าได้โค้ดอะไรเนาะ เดี๋ยวก็รอแป๊บนะครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เอิมชื่อช่องหัวหน้าแคนผมเดี๋ยวก็เดี๋ยวผมก็จะทิ้งชื่อช่องให้ใต้ล่างคลิปนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามด้วยนะครับเนาะ ขอคัดลอกโค้ดแป๊บนะทุกคน นี่นะครับโค้ด ไม่ไม่ใส่ขีดขีดก็ได้นะแต่ขอให้มันเป็น อักษรพิมพ์ใหญ่นั่นเองนะครับโค้ดมีอยู่อะ C C C เออ C C T D P K ห้า G X นะครับ R แปด V J C C เออ C E สอง W เนาะก็อาจจะพูดไม่ชัดเท่าสักเท่าไหร่นะครับกดใช้ไปกันเลยนะครับ ได้แล้วครับจังหวะนี้ ตกลงครับกดตกลงครับจังหวะนี้ ติ๊กตอกติ๊กตอก แสดงความยินดี การจัดส่งไอเทมเรียบร้อยแล้ว อืมโอเค ไปดูกันว่าโค้ดอะไรกันนะ เฮ้ย เอามาจากหัวหน้าแคนมันได้โค้ดอะไรกันนะติ๊กตอกติ๊กตอกเออ จะจะติ๊กตอกทำไมวะทุกคนก็รู้อยู่แล้ว อืมได้โค้ดนี่นั่นเองครับ อาจจะช้านิดนึงนะครับ เออใครเชิญมาวะอืมเดี๋ยวแป๊บสิ โค้ดนี่นะครับ skin ปืนเนาะ เดี๋ยวขอ cap ไว้ก่อนนะครับ ขออนุญาต cap ไว้ก่อน นี่ไง cap ไว้ที่เป็นที่เรียบร้อย ได้อะไรดีก็ถ้าจะถามว่าผมอยากได้อะไรไม่อยากได้เลยเลยซูมไปงั้นแหละ อะว่าไงอุ้ย เอฟ เจ็ดสิบเก้า ครับโอ้โหคุ้มอยู่คุ้มอยู่ เดี๋ยวแป๊บสิ มันก็จะเข้ามาหน้าคอลเลกชันให้เราเนาะ skin ปืนนะครับ มันก็จะใส่ให้เราเลยนะถ้าเราไม่มี skin อื่นๆเนาะ เอ้ยผมมี skin นี้แล้วเหรอวะ อ๋อน่าจะยังไม่หมดนะครับ skin นี้อะไรดีกว่าหน้าเอ้ยอย่าดี เอ่อเอา skin ก็จะประมาณนี้นะครับหน้าตา ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับโค้ดก็จะอยู่ในใต้คลิปหรือว่าใต้คอมเมนต์นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายนะครับท่านผู้ชม